เอียดต่อมา นั่นคือในเรื่องของรูปแบบการโชว์ รวมถึงคอนเซปต์ชุดในแต่ละรอบสำคัญของการประกวดในปีนี้กับ Miss Universe Thailand ครับ และในช่วงนี้ครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ ครูแม็กซ์ศักดิพัฒน์แสงสุริยงครับ Show Director Miss Universe Thailand ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว แต่บทบาทใหม่ครับนะก่อนจะเริ่มสำคัญมาจะมีคำถามเยอะแยะมาก ที่โพสต์อยู่รวมทั้งผู้เข้าประกวดเองว่า เฮ้ยครูแม็กนี่มันทำตั้งหลายเวที แล้วมันจะซ้ำกันไหมนะบอกนิดนึงว่าเราเริ่มมาจากการวิเคราะห์ตั้งแต่เมื่อ สิบ ปีที่แล้ว เพื่อเราจะวาง position ของเวทีต่างๆ ให้ชัดเจนขึ้น แล้ววันนี้ทุกอย่างมาอยู่ในมือพี่วัด ข้อมูลเหล่านั้นมันมีมาตลอด สิบ ปีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมเชื่อเลยว่าทุกคนไม่ต้องกังวลว่ามันจะ mood and tone หรืออะไรต่างๆ จะซ้ำกันไหม พี่วัดก็คิดมาตั้งแต่เมื่อ สิบ กว่าปีก่อนที่เขาเริ่มทำนางงามแล้ว เพราะฉะนั้นผมเชื่อมั่นได้เลยว่าโจทย์ที่พี่วัดโยนมาให้แต่ละอย่างนี่คือ ทุกคนไม่ต้องกลัวครับนะผมกลัวมากกว่า <laughs> กับโจทย์ที่พี่วัดโยนเข้ามาแต่ละครั้งนะครับสำหรับโชว์ Miss Universe Thailand ในปีนี้เนี่ยมันค่อนข้างหนึ่งพี่วัดใช้คำว่า the new era เพราะฉะนั้นสำคัญโจทย์อันนี้ก็คือว่าเราจะต้องเหมือนเรากำลังก้าวเข้าสู่อีกยุคหนึ่งใช่ไหมครับก้าวเข้าสู่อีกยุคหนึ่ง เพราะฉะนั้นภาพอะไรต่างๆที่มันเคยผ่านมามันอาจจะหายไป แล้วเรากำลังจะใส่สิ่งใหม่เข้ามา แต่เสน่ห์ของเวที Miss Universe ยังต้องคงอยู่ สิ่งสำคัญต่างๆของ Miss Universe ยังต้องคงอยู่ เพราะฉะนั้นแนวคิดที่เราใช้ในปีนี้นะครับในการที่เราจะเป็นร่ม ในการที่เราจะใช้ในการสื่อสารรวมทั้งการออกแบบ Production ต่างๆนะครับเราใช้คำว่า Echo of Light Echo คือการสะท้อนออกไปนะครับ Echo ออกไปต่างๆ นี้ปกติจะใช้กับเสียงใช่ไหมครับ เสียงที่ก้องกังวานออกไป เหมือนกับว่าผู้เข้าประกวดเรากำลังจะทำตัวให้เป็น Public Speaker ที่จะส่ง Message ที่สำคัญออกไป เราจะเป็นไอดอลที่ทุกคนเห็นเราเป็นต้นแบบ เรากำลังมี Message ต่างๆ ที่จะช่วยชี้นำให้สังคมดีขึ้นต่างๆ เหล่านี้ แล้วทำไมมันมาเกี่ยวข้องกับ Light Light คือแสงสว่างใช่ไหมครับ เราอยู่ในแสงใช่ไหมครับ แล้วเรากำลังกระจาย มันไม่ใช่กระจายไปแค่ความเร็วเสียงนะเรากำลังจะกระจายไปด้วยความเร็วที่มันเหนือกว่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีกิจกรรมต่างๆ มากมายที่เราจะต้องทำเพื่อที่จะส่ง message เหล่านี้ออกไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งแน่ๆคือความเป็นผู้หญิงยุคใหม่นะครับที่มี empowering ในตัว ที่พร้อมจะส่งต่อ message ที่ดีให้กับสังคมต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่า Echo of Light ก็คือจะมาในรูปแบบที่เราจะใช้ในการออกแบบ Production ต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของ Production เราก็พยายามจะทำให้ดีที่สุด นะครับ เรื่องดีที่สุดเพื่อผู้เข้าประกวดในปีนี้และผู้ชมจะได้อิ่มเอมกับการดูการประกวด ผมเชื่อว่าสิ่งที่มันขาดไม่ได้เลยคือผู้ที่เรานั่งดูนางงามกันเราต้องการดูด้วยความสุขถูกไหมครับ ด้วยความสุขความสนุกต่างๆ แต่ว่ามันก็จะมีรูปแบบของมันมีกลิ่นอายมี mood and tone ที่สำคัญ เพราะฉะนั้น mood and tone ที่ที่สำหรับ Miss Universe Thailand ปีนี้ที่เรายังคงความเป็น Miss Universe อยู่นั่นคือความ elegant มันจะต้องมีความสง่างาม ความสวยงามนะ แต่เราแฝงด้วยความยุคใหม่เราใส่ความเป็นแฟชั่นเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อขับเคลื่อนนะความเป็นผู้หญิงเฟมินิสต์เข้าไปนะครับ แล้วก็แน่นอนทุกคนต้องการเห็นความสวยงามในแบบเฉพาะของเราถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมา เพราะฉะนั้นแฟชั่นที่เอามาใช้มันต้องส่งเสริมบุคลิกภาพของเรา เพราะฉะนั้นในทุกๆรอบเราก็จะอิงสิ่งเหล่านี้เข้ามานะครับ เพราะฉะนั้น mood and tone เหล่านี้จะถูกถูกส่งออกไปด้วยนะครับ ต่อเลยครับนะเพราะฉะนั้นนะลุคต่างๆนะครับ โทนสีนะครับที่เราจะใช้ในการออกแบบต่างๆ เหล่านี้ด้วย ซึ่งจะได้เป็นโจทย์น้องๆ หรือทีมงานนะครับเผื่อจะเอามาใช้นะครับ นั่นก็คือสีที่เราอยู่ในโทนต่างๆ เหล่านี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะส่งให้น้องๆด้วยนะครับ มันจะมีทั้งแต่โทนขาวมุกนะครับ ไปจะมีความเป็นคริสตัลนิดนึง blue นะครับ cosmic violet ต่างๆ เหล่านี้ ซึ่งมันจะเอามา เพราะฉะนั้นสีเหล่านี้เนี่ยมันจะไม่ได้สีโทนเย็นซะทีเดียวมันมีความม่วงเข้ามา มันแอบร้อนนะมันมีแอบมีพลังอยู่ข้างในนะครับ แต่มันยังคงความ elegant อยู่นะครับนะเพราะฉะนั้นอาอยากให้น้องๆเอาตัวทีมงานเอาโทนสีเหล่านี้เอาไปประยุกต์ใช้ในรอบต่างๆด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวอีก detail ต่างๆ เราจะส่งให้ทางน้องๆทุกคนด้วยอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะนี้มาเข้าเรื่องว่าประเด็นว่าโชว์ในแต่ละรอบที่สำคัญสำคัญเรามีอะไรบ้าง แน่นอนวันนี้นะ Hello Universe มีหลายคนมาผิดธีมนะสำคัญที่ต้องพูดขึ้นมาว่าเตือนนะครับ มีการบอกธีมการแต่งตัวไปแล้วหนึ่งค็อกเทลสั้นหลายคนลากยาวมานะครับอ่าธีมขาวม่วงฟ้ามีบางคนวันนี้แต่ให้ไปเปลี่ยนชุดแล้ว ลากทองกับราตรียาวขึ้นมาบนเวทีนี้ก็ต้องไปเปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นสำคัญมาก การที่เราวิเราฉีกจากแนว เราจะสร้างจุดเด่นหรือว่าทำให้คนหันมามองไหม มองมองแน่ว่าไม่อ่านรายกลุ่ม เข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็นผลบวก เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการเราหาแสงหรือ still scene ต่างๆเหล่านี้ต้องดูด้วยว่าการทำแบบนั้นมันให้ผลบวกกับเราหรือเปล่านะครับ แฟนคลับดูอาจจะหูโดดเด่นกว่าเพื่อน แต่กรรมอย่างที่บอกนะครับพี่วัดทำประกวดมาเนี่ยกรรมการมีอยู่ทุกที่ทุกเวลาทุกช่วงเวลาของการเก็บตัว เพราะฉะนั้นการที่เราทำแบบนี้บางครั้งมันไม่ได้เป็นคะแนนบวกให้กับเรา เพราะว่ามันนั่นหมายความว่าคุณไม่เคารพนะไม่ respect กับสิ่งที่ทางกองประกวดให้ทำพอคุณไม่ respect แล้วเราจะทำงานร่วมกันได้อย่างไร อันนี้ประเด็นนะครับนะมันจะมีอยู่ Hello Universe วันนี้ แล้วก็ไปวัน registration นะครับ และจะเข้าสู่โชว์แรกเลยก็คือวันที่ ห้า August นั่นคือ Open to the Universe นะครับ เป็นวันแรกที่เหมือนกับรายงาน press conference ซึ่งเราจะเปิดตัวผู้เข้าประกวดเมื่อวันเข้ากองอย่างชัดเจนด้วยอีเวนต์อันนี้นะครับ อีเวนต์อันนี้เราจะใช้ด้วยกัน สอง ชุดนะครับ ด้วยกัน สอง ชุด แบ่งเป็น สอง ช่วงนะครับ ช่วงแรกเราจะใช้คำว่าชุดไทย ทำไมถึงใช้คำว่าชุดไทยอันนี้ นั่นหมายความว่าปีเราได้ยื่นจดกับยูเนสโกเพื่อใช้คำว่าชุดไทยในการที่จะเป็นในการที่เราจะใช้ในการว่าเฮ้ยประเทศเรามีชุดที่เป็นเอกลักษณ์เป็นสมบัติของประเทศ นั่นก็คือเอาชุดพระราชนิยมทั้ง แปด แบบมาใช้ชื่อ เหมือนที่เราพูดถึงชุดต่างประเทศเนาะยูกาตะชุดนู่นชุดนี้เรามีชุดไทยนะครับ และปลายปีนี้จะมีการขึ้นทะเบียนนะกรรมการจะพิจารณามรดกโลก แต่ข้อในสิ่งที่กรรมการมรดกโลกเขาจะพิจารณานั่นหมายความว่ามีการใช้จริง มีการขับเคลื่อนใช้ชุดไทยอย่างแพร่หลายในในประเทศนะครับ แล้วมันเหมาะสมนั้นเราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทย เราจะร่วมกันผลักดันชุดไทยให้เป็นมรดกโลกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีชุดนี้เข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นนั่นก็คือว่ารอบนี้เราจะเดินในรอบชุดไทยนะครับ รอบชุดไทยนี้ก็เราก็ต้องเคารพความเป็นชุดไทยด้วยนะครับ สวยงามนะครับ เดินมานะ แล้วเดี๋ยวบวกกับ production มันจะทำให้มีความสง่างาม สวยงามนะครับ สิ่งที่ฝากไว้สำหรับรอบนี้ และที่ผ่านมาเคยมีปัญหาก็คือเรื่องของรองเท้ากับความยาวของชุดนะครับนะฝากไว้เลยนะครับว่าน้องๆต้องสามารถเดินและเอาชุดให้อยู่ เราเคยเห็นว่าชุดเหล่านี้อาจจะใช้ในงานต่างๆนะเป็นงานแต่งงานบ้างงานพิธีอะไรต่างๆเหล่านี้ ซึ่งมันไม่ได้เดินมากนะครับนะรองเท้าบางคนใส่เป็นส้นเข็มส้นอะไรนี้ให้ระวังว่าเวลาเรา present ชุดนี้ เราทำเป็นแฟชั่นโชว์นะครับ มันมี production เดินนะครับ มันมีไม่ได้เดินบนพื้นปกตินะครับ มันอาจจะมีพรมมีอะไรต่างๆ เหล่านี้ทำให้ชุดบางครั้งเราไปเผลอปักตรงชาย แล้วมันลงไปเกี่ยวกับพรมต่างๆ นี้ทำให้เราสะดุดหรือล้มได้ ชายสบายต่างๆ ที่มันยาวเกินไปเกี่ยวกับรองเท้าแล้วเข้าไปในส้นต่างๆ เหล่านี้เจอมาหมดแล้วเราล้ม เพราะฉะนั้น ฝึกให้ดี แล้วก็ พี พี ดี ต่างๆนะครับรบกวนว่าอย่าทำให้อย่า happening กับน้องๆ คือเอาชุดมาให้วันจริงแล้วน้องใส่แล้วขึ้นเวทีเลยนะครับ พยายามให้น้องได้ฝึกเดินนะครับว่า เดินกับชุดจริง ๆ แล้วเอาอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็โทนสีต่างๆ เลือกให้เหมาะสมนะครับ อ่ะแล้วก็เป็นชุดตัวอันนี้เราเดินนะครับ ไม่ได้ใส่สายสะพาย ไม่ได้ใส่มงกุฎใดๆทั้งสิ้นเป็นแฟชั่นโชว์ชุดที่ สอง ที่เราจะต้องใส่ครีเอทีฟเข้าไป นั่นคือ Thai Textile Twist นะครับ อันนี้ผมเราต้องการความโก้ เพราะว่าเรากำลังหาตัวแทนของสาวไทยไป international แต่เราจะต้องนำความเป็นไทยไปเสนอด้วยนะครับ แล้วเราจะประยุกต์อย่างไร twist อย่างไร ให้มัน elegant สง่างาม สวยงาม โก้ และแฟชั่น นะครับ กับมงกุฎประจำจังหวัด เข้าใจนะครับ เคลียร์นะครับ เพราะฉะนั้นมันมีเรื่องคู่สีการใช้ลายผ้าต่างๆ เหล่านี้มันจะแฝงเข้าไปอยู่ในนี้ทั้งหมด นะครับ เพราะฉะนั้น ดีไซน์มาได้ฟรีสไตล์แต่เรื่องสำคัญอย่างที่บอก present ไปกับมงกุฎ นะครับ เดินและแนะนำตัวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งมันไม่ควรจะ ยาวจนกล่อมแล้วเข้าไปในรองเท้าแล้วน้องก็เดินตึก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 เดินลงบันไดก็ เดินเหมือนคนพิการเนาะเพราะฉะนั้นความสง่างามมันไม่ได้อยู่ที่ชุดแล้วยืนอยู่เฉยๆอยู่บนทางเลื่อนแล้วก็เลื่อนไปแล้วให้อยู่เฉยๆหรือไปยืนยืนอยู่ในตู้โชว์มันจะต้อง present ด้วยการเคลื่อนไหวของน้องๆด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นน้องต้องเดินสามารถ present ด้วยความสง่างามโดยไม่มีข้อกังวลใดๆ อันนี้คือคำแนะนำแล้วแล้วโผล่มาทุกครั้งของการประกวด นะเราก็ต้องนั่งลุ้น ถ้าอยู่หน้าเวทีเราจะเห็นพี่วัดจะคอยวิ่งไปจับ คอยจะไปอุ้มอยู่ตลอดกลัวเขาจะตกลงมาต่างๆเหล่านี้ ควรจะ ระวังข้อสิ่งกังวลต่างๆ เหล่านี้ด้วย พอเรากังวลสีหน้าเราก็จะออก เราก็จะไม่ shining เต็มที่เพราะคอยกังวลกับเรื่องชุดนะครับ เพราะฉะนั้นฝากทีมงานด้วยนะครับนะแล้วก็ต้องทำให้น้องๆมั่นใจที่สุดในการเดิน นี่คือวันที่ ห้า เราใช้ สอง ชุดละ นะครับ และทั้งสองชุด แสดงความเป็นไทยทั้งสองชุด เป็นไทยแบบชุดไทย original กับ twist ให้เกิดความโก้เก๋ elegant และแฟชั่นนะครับนะแล้วมาสำคัญในรอบ national costume นะครับ national costume หลายคนตั้งคำถาม เอ๊ะ จะยังไง เพราะเวทีอาขออนุญาตกล่าวว่ามันเป็นเจ้าของเดียวกัน นั่นก็คือ Miss Grand Miss Grand ก็ชัดเจนมาก เด่นชัดมาก ๆ แล้ว Miss Universe Thailand ปีแรกของพี่ณวัฒน์จะทำอย่างไรนะครับ สิ่งแรกเป็น Wide Nation คือ Nation Wide เลยนะครับ ไม่ต้องระบุจังหวัด อันนี้คือแน่นอนเลย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรากำลังหาชุดที่ไป present ให้กับชาวโลกได้รู้นี่คือ national costume เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือแบกไปได้ นะครับนะมันไม่จำเป็นจะต้องมี prop ใหญ่โต แต่สิ่งที่สวยงามของความเป็นไทยนั่นคือความประณีต detail ใช่ไหมความสง่างามหรูหราใช่ไหมครับนะและแสดงความเป็นไทย อันนี้ชัดเจนเลยไม่ต้องลงไปลึกของมันมี เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดก็จริง เปิดโอกาสทั้งหมดเป็นประเด็นกว้างนะครับว่าเราจะนำความเป็นไทยอะไรไปเล่าให้กับโลกฟังนะครับที่เขาเข้าใจและมองปั๊บอ๋อประเทศไทย เข้าใจนะครับ เคลียร์ไหมครับเนาะแล้วลบเลยไม่ต้องไปต้องตำนานจากอะไรจากสมุดไทยของจังหวัดนี้หลักศิลาจารึกพกอะไรนะครับนะแต่ถามว่าทัชมันได้ไหมได้ ถ้าสิ่งนั้นสามารถเล่าเพื่อเป็นตัวแทนของประเทศไทยได้นะครับ เคลียร์นะครับนะนะที่สำคัญคือให้มองว่าชิ้นนี้กำลังจะเป็น masterpiece และเราจะเลือกชุดนี้ไป present ใน Miss Universe ที่จะเกิดขึ้นปลายปีนี้ที่ประเทศไทยเช่นเดียวกันนะเข้าใจนะครับอ่ะมาต่อนะครับ สิ่งที่จะต้องเตรียมมาอีกก็คือเราจะมีการถ่ายทำวิดีโอที่ใช้ในการเปิดตัว อันนี้พูดเลยนะครับ นั่นก็คือเดี๋ยวทางกองจะเป็นผู้ถ่ายทำแต่เราจะต้องเตรียมมาวันแรกของการเข้ากองเลย เพราะเราอาจจะเรียกสุ่มของคุณเข้ามาว่าวันนี้ ห้า คนวันนี้ สิบ คนเพื่อเอามาใช้เลยนะครับ ก็คือชุดที่เป็น blue tie dress ก็คือชุดราตรีแต่ว่าไม่ได้ลากยาวนะครับ เป็น blue tie dress นะครับ สีน้ำเงินนะครับนะ elegant สวยงามนะครับนะแล้วก็สิ่งสำคัญคือความเป็น feminine นะครับนะเซ็กซี่ได้ไหมได้แต่ไม่ได้เกินงาม นะครับสวยงามนะครับเตรียมมาตั้งแต่วันเข้ากองอันนี้ขอย้ำนะครับหวังว่าไม่ใช่บอกพอมาถึงวันที่สองเสร็จคืนวันที่สองปุ๊บอ้าวจังหวัดแรกห้าจังหวัดมาอ่ะหนูยังไม่ได้เตรียมมาพี่เลี้ยงยังไม่เอามาให้ไม่เอานะครับ นะครับเตรียมมาเลยพร้อมกับรองเท้าส้นสูงสวยงาม นะครับ accessory ใส่ได้ไหม ใส่ได้แต่ขอเป็นชิ้นเล็กเพราะว่าต้องการเห็นใบหน้า สัดส่วนสวยงามความ elegant ของชุดและตัวคุณ นะครับอย่าต้องมาตรงตรงหูใหญ่โตสร้อยอลังการเราไม่ได้ขายสร้อยคอในวันนั้นนะครับขายคือตัวเรานะครับอย่าอะไรให้มาแย่งซีนนะครับนะเพราะฉะนั้น สิ่งถัดมานี่คือสิ่งที่ทางกองจะทำแต่สิ่งที่คุณจะต้องทำและเดี๋ยวจะมีโจทย์ส่งไปให้นั่นคือวิดีโอเกี่ยวกับตัวคุณเองพี่ขออนุญาตพูดยังเดี๋ยวราย detail เดี๋ยวเขาจะส่งให้แต่ขอพูดเรื่องชุดนะครับนั่นคือชุดที่เราต้องเตรียมนะครับขอสไลด์ถัดไปเลยฮะ
แอนได้มาแล้วรอบนึงรอบนี้
อ่านะครับก็คือเป็น Smart Woman Ordinary นะครับความเป็นตัวคุณผู้หญิงยุคใหม่ นะครับเป็นผู้หญิงยุคใหม่ซึ่งเรากำลังจะนำเสนอตัวตนของเราเล่าให้ ทุกคนได้รู้จักตัวเราผ่านวิดีโอสั้นๆตัวนี้นะครับ